สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ ช่องวันแบงกับพิงกับมินนั่นนะคะ
นี้
มีเรื่องกับมัวทำเวทโบไทยนะคะ ขนมปังลูกบอลนะคะ
รีดนะคะ รีดแป้งนะคะ แป้งสามสิบกรัม ตัวนี้ สิบห้ากรัมนะคะ นี่ สามสิบกรัม สิบห้ากรัมนะคะ แล้วเราก็รีดนะคะ
Here? What do you say? I say here. I
โอเค จากนั้นอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ
I say here.
ถ้าเราอยากให้มีเนื้อที่ตรงนี้ เยอะเราก็ไม่ต้องรีดตัวนี้มากนะคะแต่ถ้าเราอยากให้เขามีเนื้อที่เยอะๆ
I say I say boom boom. I say peace.
ออกมาล้นๆ เราก็รีดตัวนี้ให้กว้าง
What do you say?
ขึ้นนะคะตัวแป้งชิ้นที่สองอย่างนี้นะคะ
I say nothing. I say lovely, lovely. That I know.
นี่นะคะเราก็รีดให้เขากว้างขึ้นก็ได้ แล้วเราก็วางลงไป นะคะ แล้วเราก็รีดนะคะ
Oh, lovely, say something. You,
เขาก็จะขยายกว้างขึ้นนะคะ
really, my hair is so long.
อยู่ที่เราต้องการนะคะ
My
แบบนี้
hair cool.
จากนั้นเราใช้ หัวบีบนะคะ หรือวงกลมอะไรก็ได้นะคะ
Oh,
ที่เป็นวงกลมเพื่อที่จะกำหนดจุดกึ่งกลางนะคะจากนั้นเราตัดค่ะ
oh, oh, okay.
ผ้าคาดโบนะคะ ประมาณหนึ่งเซน ตัดผ่าครึ่ง
Yeah.
ให้ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงครึ่งระหว่างกลางของเส้นนี้นะคะ แล้วก็ ตัดค่ะหนึ่ง อ่ะ
Yeah.
สองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ
สามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า
อืม แล้วเราก็ยกขึ้นค่ะ
I look like flower. Ooh.
แล้วก็วางลงไปนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะทุกคน หนีบเขาไว้นะคะ ให้เขาติดกัน จากนั้นพับ หรือใครจะทวิตก็ได้นะคะ ทวิต นี่นะคะ วืบนะคะ จากนั้นยกขึ้น
Wow.
แล้วก็วางลงไป แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแบบที่สองนะคะ นี่ให้แน่นนะคะ แล้วก็วาง นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูอีกอันนึงนะคะ อันนี้นะคะ แป้งสามสิบกรัม
Yeah.
แป้งสีเหลืองอีกสิบห้ากรัมนะคะ แล้วเราก็วางลงไปค่ะ ตบให้แบนๆนะคะ รีด นี่นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเรารีดไปพร้อมกันอย่างนี้เลย สีเหลืองกับสีขาวเขาจะ
I
มีความกว้างประมาณใกล้เคียงกันนะคะ
Okay.
แบบนี้ค่ะ ใหญ่เลย อย่างนี้เอาใหญ่ๆนะคะ แล้วก็หาจุดกึ่งกลางวางลงไปค่ะ จากนั้นนะคะตัดค่ะ ครึ่งนะคะ ระหว่างครึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัดเป็นสามส่วนค่ะ เหมือนกัน ใหญ่เล็กตัดเอาเลยนะคะ กะเอา ส่วนใหญ่พิมพ์จะให้ชิ้นกลางใหญ่กว่าชิ้นขอบนะคะ แล้วก็ขยับเขาเข้ามาค่ะ แล้วก็วางลงไป อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นะคะ แล้วก็อันนี้ ถ้าเราไม่ทวิตเราก็ทำอย่างนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าพิมพ์จะพาทำแบบทวิตนะคะ นี่นะคะ ก็คือหมุนเป็นเกลียวนะคะ หมุนเป็นเกลียว เป็นเกลียว เป็นเกลียวแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆวางลงไป นะคะ ได้แล้วนะคะ อย่างนี้ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปใส่ถาด เตรียมอบกันนะคะ